ก็ ตอนนี้สุขภาพก็เป็นกำลังใจให้พี่หนุ่มนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าแฟนๆหลาย ๆ คนเนี่ยนะครับ ก็ส่งกำลังใจให้กับพี่หนุ่มนะครับ จริงตอนนี้แกก็เหมือน เรื่องการพักผ่อนหรืออะไรเงี้ยฮะก็อยากให้แบบพอดีขึ้นก็พยายามให้พักผ่อนให้เต็มที่อะไรเงี้ยครับ
สาเหตุพอรู้ไหมพี่แจ็คว่ามันเป็นเพราะแกทำงานหนักหรือว่ายังไงฮะ
โห detail รายละเอียดไม่รู้เลยครับ เพราะว่าแกก็คงแบบ จริง ๆ ก็เคยถามแกแกพยายามแกเครียดแล้วก็อาจจะเรื่องพักผ่อนอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เป็นกำลังใจให้พี่หนุ่ม แล้วก็ ตอนนี้ก็ ถ้าเป็นไปได้อะถ้าเลือกได้นะ พี่ป๋องเป็นแทนดีกว่า
เลือกได้จะเป็นแทนทำไมคะ
<laughs>
บอกเป็นแทน
ให้ป๋องเป็นแทนเนี่ยไอ้ป๋องนี่ตายยากจริง
ดีกว่าเออ
<laughs> หยอกหยอกพ่อป๋องเขาก็ให้กำลังใจ ทุกคนก็ให้กำลังใจพี่หนุ่มเยอะหมดครับ
ครับ
แล้วจริงๆนิกกี้ต้องไปเจอกับพี่หนุ่มอีกไหมเพราะว่าต้องไปถ่ายโหนกระป๋องกันอีกไหมหรือว่า
ครับ อ๋อไม่ครับตอนนี้ยังไม่มีเลยพี่แต่ผมก็มีแค่พิมพ์ไลน์ไปหาพี่หนุ่มครับขอให้พี่หนุ่มหายไวๆนะครับพี่พี่หนุ่มก็
ใช่ใช่
ส่งแค่สติ๊กเกอร์กลับมาครับ ใช่ครับ
แล้วเราจะประเดิมเทปแรกเลยไหมถ้าพี่หนุ่มกลับมานั่งทำพิธีกรโหนกระแส
โอ้โหจริงๆก็อยากให้พี่หนุ่มมาออกครับแต่ว่าเกรงใจพี่หนุ่มครับพี่หนุ่มน่าจะงานเยอะมากครับก็เลยเดี๋ยวรอพี่หนุ่มว่างๆดีกว่าครับพี่
งานเยอะ
เออ
ครับ